จ้าจ้าสวัสดีค่ะทุกคน เอ้ย พูดว่าสวัสดีใช่เหรอ ต้องพูดว่าอะไร
นะ
こんにちは ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม เจดับเบิลยู Marriott สุขุมวิท
เจดับเบิลยู วิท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 แล้วกันอยู่กันที่ห้องอาหารนามินะครับ มาที่นี่เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะที่นี่เขาขายอาหารญี่ปุ่น แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเขามี Tepanyaki ด้วย Tepanyaki ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากนะครับ ก็ในกรุงเทพเนี่ยรับรองได้ว่าถ้าเป็น Tepanyaki ต้องมาทานที่นี่แน่นอน แต่เขาบอกเลยนะครับว่าเราต้องจองไม่จองเนี่ยอดกินแน่นอนนะครับ
ที่นี่เขาขายขนมกุ้งหรือเปล่าข้าวเกรียบกุ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ นั่นมันฮานามิ ไม่ใช่
<laughs> ใช่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อ่านะครับ ก็ Tepanyaki ที่นี่นะครับ เราสามารถสั่งอาหารญี่ปุ่นมาทานควบคู่กันได้ด้วยนะครับ ก็แบบว่า two in one เลย ได้ทั้ง Tepanyaki แล้วก็อาหารญี่ปุ่น
จะบอกว่า Tepanyaki จริงๆแล้วนะคะ ส่วนตัวที่กินมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอยู่ที่วัตถุดิบเนาะ
อืม
แล้วที่เนี่ยเขามีวัตถุดิบที่ดีมากๆจริงๆ จากการที่เราไปลองกินมาหลายๆที่แล้ว ที่นี่เนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจเราเลย เดี๋ยวมาดูนะ มันอร่อยทั้งบรรยากาศ performance แล้วก็พี่ก้าวเรามาทายกันว่าวันนี้เราจะกินไข่รอดหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวเราลองดู เพราะว่าที่นี่เขามี การเพราะที่นี่เนี่ยเชฟเขามีโชว์ด้วยนะครับ ไม่ได้แค่ทานอย่างเดียว เขามีโชว์ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจ ทานไปดูโชว์ไป มันจะได้บรรยากาศแล้วก็ อีก feel หนึ่งนะครับ
นั่นก็คือเสน่ห์ของการทาน Tepanyaki นั่นเอง แต่ตอนนี้หิวมากเลย
อ่ะอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอะ
งั้นเราไปกัน
ไม่พูดแล้วหิว เมนูอาหารของที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ เปิดมาหน้าแรกเนี่ยมันก็จะเป็นที่เขาจัดเซตไว้แล้วนะคะ จะทานเนื้อ จะทานปลา จะทานหอยเชลล์ฮอกไกโดหอยเชลล์ ยู เอส อะไรเขาก็จะมีจัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เป็นเซตเนี่ยก็เขาก็จะมีให้เลือกเออเป็นสลัดซุปขนมแล้วก็ข้าวผัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในเซตนี้ยังไม่ถูกใจสั่งเป็น à la carte ก็ได้ อย่างเช่นเมื่อกี้ เราอยากทานเนื้อแกะ แต่ว่าในเซตไม่มีเนื้อแกะ เราก็มาสั่งเป็น à la carte เนื้อแกะตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราทำเซตก็คือบวกเพิ่มอีก หกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
นะครับผมชื่อเชฟโอ๊ตนะครับ ชื่อเล่นนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำอาหารให้ทานนะครับขออนุญาตรายการอาหารนะครับ มีทั้งหมด หลายรายการนะฮะเอ่อมีเซตแรกเป็นวากิว striploin ฮอกไกโด scallop นะครับ แล้วก็มี ยู เอส striploin นะครับ Angus tenderloin นะครับ มี ยู เอส scallop นะครับ แล้วก็เป็น shrimp หนึ่งที่นะครับ มี snowfish ยู เอส scallop นะครับปลา snowfish หนึ่งที่นะครับ แล้วก็เพิ่ม appetizer มาสามที่นะครับ อ่านะครับ มีท่านไหนแพ้อาหารเป็นพิเศษไหมครับ วันนี้
มีมีครับ
อ่า แพ้อาหารอะไรครับ
ไม่อร่อยครับ
<laughs> ที่นี่อร่อยแน่นอนอยู่แล้วครับผม
สาว healthy แบบเราถามว่าสิ่งนี้เหมาะหรือเปล่า ฉันก็ไม่ได้ชอบแต่ฉันต้องกิน อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมต้องใส่เนยจืดครับเชฟ
เพื่อให้กลิ่นมันหอมแล้วก็ไม่ค่อยติดกระทะครับผม
ใส่เกลือไอเนยเค็มไม่ได้เหรอครับ
อ่าถ้าเราใส่เนยเค็มครับ แล้วเราใส่เกลือเข้าไปอีกมันจะยิ่งเค็มครับ เราใส่ทั้งเกลือครับ แล้วก็มีทั้ง soy sauce ครับตัวนี้ มันจะจะชูรสเค็มขึ้นไปอีกครับ ใช่ครับ
ที่เราเห็นข้างหน้านี้เป็น ยู เอส Scallop นะครับ ส่วนตัวใหญ่ๆฝั่งนี้จะเป็น Hokkaido Scallop นะครับ ส่วนตรงข้างหน้านี่คืออะไรครับเชฟ
กุ้งกุลาดำครับผม
พี่ก้าวรู้ไหมว่าทำไมกุ้งกุลาต้องอยู่ที่ห้องอาหารนามิ
ไม่รู้
เพราะว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่น
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนามิ
อาหารญี่ปุ่นไง
กุ้งกุลา
กุ้งกุลาร้องไห้
อ๋อ ร้องไห้ เชฟ เอา เดี๋ยวนะเชฟครับ เอาไขมันหมูมาทำไมครับ
ไม่ใช่ไขมันนะครับผม <laughs> เป็นปลาครับผมเป็นปลา
ปลาอะไรครับเชฟ
เป็นปลา snowfish ครับผมปลาหิมะครับผม
อ้าว ทำไมมันอยู่บนกระทะล่ะครับ
อ่า ถ้าไม่อยู่บนกระทะก็กินไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่สุก นะฮะ
จะได้ไม่ต้องขูดแบบนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นเทฟลอนนะครับ เดี๋ยวสั่งโคเรียคิงมาจากเกาหลี
เขาญี่ปุ่นเธอมาเกาหลีอะไร
อ้าว ลืมไป กู้แข่งกัน
เมื่อกี้ก็เป็นมุกครับ คนละประเทศก็เป็นมุก
เป็นไงป๊าป๊านี้ป๊าป๊าพามาฉลอง Teppanyaki ดีใจไหมลูก ชอบไหม ทำไมโกะถึงชอบทาน
ผมนี่
Teppanyaki อ่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ่ะ
นรกนี่รอรับแล้วครับผม
ใช่ และนี่ก็คือปลาหิมะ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 นะคะทุกคน
ปลาหิมะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ เนื้อแบบ ละลายในปากอ่ะ นิพพานมันเป็นแบบนี้
ขนาด สองร้อย กรัมนะครับ
ใช่ครับ มาจากลาสเวกัสนะครับเนื้อตัวนี้
เขาพูดเขาพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
เนื้อเนื้อส่วนนี้
ต้องลองสื่อสารดูนะครับ ลองลองลองคุยดูก่อนครับ
อ๋อ พี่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 ลองเลยค่ะ เขาพูดไทยได้ไหม
ฮัลโหลครับ ไม่มีคนตอบนะ
เออสงสัยเขาไม่เข้าใจ ป๋า
ชิ้นต่อไปเป็นส่วนไหนครับ
เป็น striploin เหมือนกันครับผม แต่ว่าเป็นวากิวครับผมออสเตรเลียครับผม
ออสเตรเลียนะครับ ชิ้นแรกมาจาก ยู เอส นะครับ ชิ้นที่สองมาจากออสเตรเลียนะครับ
เชฟว่าอันนี้มันพูดไทยได้ไหมคะ มันอยู่ใกล้เข้ามา
อ่าอันนี้
กินไปสองอาทิตย์แหละ
ก็ไม่ได้ครับ
เชฟลองดูก่อน
เพราะมันไม่มีคนตอบนะฮะอันนี้
ลองดูก่อน
ให้ผมลองอะครับ
อ่ะ
อายุกี่ปีแล้วครับผม
น่าจะประมาณสามสิบปีได้
อ่า วันนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาเชฟครับ
เราร้อนมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่เราจะได้ออกจากเตา
โอ้โหสามสิบเหรอ มันก็เหนียวหมดแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัวเขาอายุเท่าไหร่วะก็มั่วไป
มันต้องสิบเจ็ดสิบแปด เมื่อกี้ชิ้นแรกเราก็ได้ทานเนื้อของ ยู เอส ไปแล้วนะครับ แล้วก็เทียบกับเนื้อออสเตรเลียนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ ยู เอส เอ๊ะไม่ใช่ ผมชอบออสนะครับ เพราะว่าออสเนี่ยมันมีเนื้อ มันมีไขมันเนี่ยแทรกอยู่ในเนื้อ มันทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มกว่าเนื้อ ยู เอส นะครับ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยเรามีสั่งเนื้อ tenderloin ไปนะครับ เป็นเนื้อวากิว tenderloin เดี๋ยวรสชาติจะแตกต่างจากสองชิ้นแรกยังไง เดี๋ยวเรามาวิจารณ์กันครับ ถ้าเทียบกับสองชิ้นแรกเชฟว่าชิ้นไหนดีสุดอะครับ
ถ้าเทียบแล้วแต่คนชอบครับผม อันนี้มันจะมันจะไม่ค่อยมีครับ แล้วมันก็จะนุ่มกว่า เพราะว่ามันเป็นส่วนของสันในนะครับแต่สันนอกมันจะเป็นส่วนที่มีมันแทรกเยอะกว่าสันในนะครับ
อืม
มันก็ถ้าเป็นสันนอกจะได้แบบ texture ในการเคี้ยวมากกว่าครับ เพราะว่ามันหนึบกว่า แต่อันนี้มันจะนุ่มกว่าครับผม
ส่วนที่สามเป็นเนื้อแองกัสนะครับ จากออสเตรเลียเป็นเนื้อสันในนะครับ เอ่อผมทานแล้วมันก็นุ่มมากนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเนื้อสันนอกมากกว่า เพราะว่าเวลาเคี้ยวเวลาเคี้ยวเนี่ยมันได้ texture ของเนื้อมากกว่า
ขอให้ดูตัวจริง ระวังตกงานนะคะเชฟ
อ่า ได้ยินดีเลยครับผมกำลังขาดคนเลยครับ
เดี๋ยวนะคะมันต้องยังไงนะปึ๊บปึ๊บ
ตบ ตบครับอันนี้ให้แนบนะครับ
น้อยลงอ่า
อ่าใช่ครับอ่า
ทฤษฎีแน่นมาก เดี๋ยวดู
อ่า
ทำไมถึงต้องใช้ข้าวญี่ปุ่นครับ
เพราะว่าเวลาผัดมันจะง่ายกว่าข้าวหอมมะลิหรือข้าวไทยนะครับ มันจะแตกตัวออกแบบว่าเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยครับ
เมลอนที่นี่นะครับ หวานอย่างกับฉีดน้ำตาลเข้าไปนะครับ
วันนี้นะคะครอบครัวเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ร้านอาหารห้องอาหารนามินะคะ ที่เป็น Teppanyaki วันนี้ก็มีเชฟโอ๊ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เชฟโอ๊ตคอยดูแลให้เรานะคะ ให้เราทานอาหารได้อร่อยเนื้อจะสุกมากสุกน้อยอะไรยังไง เชฟตัดให้ได้ทุกอย่างเลยแถมไข่ให้เราใบหนึ่งด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมานามิก็
ครับผม
request เชฟโอ๊ตได้นะคะ
ครับครับขอบคุณครับ